สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการทำคลิปการปลูกทุเรียนแบบง่ายๆนะฮะ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ต้นทุเรียนที่ได้เสียบข้างไว้ตั้งนานแล้วแหละฮะตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ เนี่ยฮะต้นนี้ก็ แผลก็เริ่ม จะ เป็นเนื้อเดียวกันกับต้นทุเรียนพื้นบ้านแล้วนะครับ นะฮะ ก็ ค่อยๆจัดแต่ง ทรงพุ่มแต่งแขนงนะฮะ อันนี้ต้นนี้ก็ อย่างที่เห็นแล้วครับ ก็ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ครับต้นทุเรียนเสียบข้างเราก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้ก็ เหมือนกันครับ แตกพุ่มค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ยครับแผลที่ เราได้เสียบข้างก็เริ่มกลืนกับต้นเก่าแล้วนะฮะ อีกต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างโตเร็วนะครับ เนี่ยฮะ มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ค่อนข้างพิเศษนะฮะ ต้นนี้ผม เสียบข้างไว้2สายพันธุ์นะฮะ เป็นทุเรียน หมอนทองแล้วก็ กับพวงมณีนะฮะอยู่ต้นเดียวกันแล้วก็แตกเป็น2กิ่ง นะครับ กิ่งพวงมณี ซึ่งเป็นกิ่งนี้นะฮะซึ่ง เรา เสียบข้างพร้อมกันกับหมอนทอง แต่ว่ากิ่งของพวงมณีนี่ค่อนข้างโตช้า กว่าหมอนทองเยอะเลยครับ นะฮะ ก็รอดูตอนเป็นลูกนะครับว่าจะออกมายังไงนะฮะสำหรับต้นนี้ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ตอของ ทุเรียนเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากเลยตอนนั้น ผมก็เสียบข้างหลายครั้งเหลือเกินนะฮะค่อนข้างยาก แต่ เมื่อติดแล้วเนี่ยโตค่อนข้างเร็วนะครับโตเยอะแล้วนะฮะต้นนี้ เนี่ยฮะ ปีหน้าน่าจะเป็นลูกแล้วล่ะครับ ตอของมันก็ เกือบจะกลืนเป็นต้นเดียวกันแล้วล่ะครับ เนี่ยฮะ เราจะสังเกตได้ว่าต้นที่ เราเสียบข้างเราไว้ค่อนข้างโตนะฮะ ขนาดเท่าแขนเนี่ย จะโตเร็วมากเลยครับ นะฮะ แล้วก็กลืนค่อนข้างเร็ว อันนี้ถ้าเทียบกับที่ผมยืนอยู่ก็ ดูฮะ สูง ค่อนข้างเยอะนะฮะ ดูครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่า พื้นฐานของลำต้น ของต้นพื้นเมืองค่อนข้างดีนะฮะ ก็เลยทำให้ต้น ทุเรียน ที่เราเอากิ่งหมอนทองไปเสียบเนี่ย ก็โตเร็วนะฮะ เราก็ไม่ต้องดูแลมากนะครับ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็โตค่อนข้างเร็วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ผมจะคอยอัปเดต ต้นทุเรียนที่ผมเสียบข้างไว้ให้ เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ครับ สวัสดีครับ